สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาเล่าวีรกรรมเด็กแสบค่ะ แต่ว่าเด็กแสบของเราที่เป็นคนประจำเนี่ยคือคนนี้ใช่ไหมวันนี้ไม่ใช่นะจะไม่ได้มาเล่าเรื่องนะจะมาเล่าเรื่องพี่โชคใช่ไหมพี่โชคเนี่ยเห็นเงียบๆเรียบร้อยไม่พูดไม่จาแบบเนี้ยแต่ว่ามีแกล้งนะมีแกล้งใช่ไหมเขาแกล้งนัชชาไหม วันก่อนเขาแกล้งพี่พิมพ์รู้ป่ะคือไม่รู้แกล้งใครอ่ะแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูสถานที่เกิดเหตุ มีวันหนึ่งเราก็ ลุงอู่ป้ากวางแล้วก็พี่พิมพ์กลับมาตอนค่ำใช่ป่ะ
เพราะว่าไปตั้งแต่ตอนกลางวัน
ไม่แล้วก็กลับมาดึกเนี่ยมืดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูสถานที่เกิดเหตุกันค่ะตามมาเลยค่ะคือพี่พิมพ์ก็ลงรถตรงนี้ค่ะลงไปก่อนพี่พิมพ์ก็เปิดประตูลงตึ๊บลงไปก่อนแล้วแม่ก็ตามลงมาพี่พิมพ์ก็เดินมาแล้วก็ร้องอ้า แล้วก็วิ่ง แล้วบอกเป็นไรพี่พิมพ์หันไปโดพี่โชคคือนึกออกไหมว่ามันมืดแบบตรงนี้มันจะมืดตื้อๆเลยแล้วพี่โชคไปยืนท่าวันนั้นที่หนูยืนใส่พี่พิมพ์อ่ะหนูทำไง หนูยืนอย่างเงี้ยแล้วมันมืดแล้วเป็นเด็กผู้ชายหน้านิ่งๆแล้วมองมาคิดดูแล้วมันมืดตื้อๆอ่ะแล้วพี่พิมพ์ก็โอ๊ยพี่โชคแล้วบอกตกใจหมดเลยป้ากวางก็ลงมาโชคทำไมมายืนตรงเนี้ยมืดๆยุงไม่กัดเหรอโชคก็ไม่ตอบ ยืนนิ่งอยู่ <laughs> ยืนนิ่งอยู่อย่างเงี้ยคิดดูเสร็จแล้วไม่เท่านั้นนะนัชชาอันนี้พี่โชคตั้งใจแกล้งป่ะ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์เขาละกันเขาไม่ค่อยพูด ป้ากวางก็หิ้วของอะไรเข้าลิฟต์ไป พอเข้าลิฟต์ไปปุ๊บกดชั้น3เปิดผ่างมาเจอภาพนี้เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปให้ดูเลยประตูมาปุ๊บ เราก็เจอพี่โชคนั่งอยู่ตรงนี้นั่งแบบเหมือนนั่งมานานแล้วเนอะปะนั่งแบบชันเข่าขึ้นมาแล้วก็หันมามองอ่ะแล้วตรงเนี้ยก็มืดแบบมืดตึ๊บตื่อมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วเห็นเงาพี่โชคอ่ะแล้วเราก็จะดูเฮ้ยพี่โชคคือตอนแรกอยู่ข้างล่างคือถ้าไม่รู้มาคนที่มาเที่ยวนะสมมติเป็นแขกมาแล้วไม่รู้มาก่อนมีเด็กอ่ะต้องช็อกเลยอ่ะเพราะเมื่อกี้เด็กคนนั้นอยู่ข้างล่างแล้ววิ่งมาอ่ะพี่โชคมานี่เลยจะมาสัมภาษณ์ว่าเธอตั้งใจแกล้งป้ากวางหรือเปล่าแล้วมีอีกหลังจากที่เราก็ตกใจไป2ดอกแล้วนะข้างล่างตรงนี้แล้วเราก็เข้าไปเก็บของในห้องครัวตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดลุงอูเดินออกมาอูเปิดประตูออกมาปุ๊บพี่โชคก็ ห้อยมาอย่างนี้เลยแล้วลุงอูก็เฮ้ยแบบอยู่ดีๆมันก็มีเด็กโผล่มาไงใช่ไหมนี่ตั้งใจแกมาสัมภาษณ์ตรงนี้นัชชาที่พี่โชคทำอย่างเขาแกล้งหรือเปล่าเนี่ยเขาแกล้งป้ากวางกับพี่พิมพ์ลุงอูป่ะ
แกล้งค่ะ
จริงจริงเหรอพี่โชคเป็นคนขี้แกล้งเหรอ
ค่ะเพราะว่าเขาชอบแกล้งหนูมากเลย
จริงเหรอพี่โชคแกล้งป้ากวางป่ะ ไม่ได้แกล้งเหรอ
แกล้ง
แล้วทำไมต้องวิ่งมา ตอนแรกอยู่ชั้น1แล้วป้ากวางกดลิฟต์มาแล้วก็มาเห็นหนูนั่งอยู่เนี่ยหนูวิ่งจี่ขึ้นมาเลยป่ะ วิ่งนั่นน่ะสิแล้ววิ่งจี่ทำไมอุ้ยนิ้วจิ้มต เจ็บเปล่า ป้ากวางไม่ได้ตั้งใจไม่รู้จริงๆเราแทงเข้าไปในลูกตาเขาเลยอะ ทำไงดี เริ่มตัวปีเลยหายยังหายแสบยังหายแสบยังไม่หายทำไงดีอะแย่แล้ว ป้ากวางไม่ได้ตั้งใจนะพวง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  หายยัง สลบไปเลยอ่ะ อ่ะพูดต่อ อ่ะพี่โชคที่วิ่งจี้ขึ้นมาเนี่ยนะวิ่งมาทำไม
วิ่งมาดูป่า
ไม่จริงอ่ะหนูจะมาแถอีกวิ่งมาดูป่าแล้วทำไมต้องวิ่งมาดูป่าดึกดึกดื่นดื่นไฟก็ไม่เปิด
คุณอยากดูว่ามันนอนหรือยัง
หนูอยากดูว่ามันนอนหรือยัง นี่คือคำตอบเหรอมันก็แกล้งแหละ
เขาชอบแกล้งหนูมากเขาชอบแกล้งหนูว่าตุ๊กแกมาแล้วเขาก็ชอบแกล้งหนูว่าจะเรียกกุมารทองมา
เฮ้ยเดี๋ยวหลังห้องเขามันมีตุ๊กแก แล้วหนูกลัวตุ๊กแกเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วกุมารทองเนี่ยอะไรไหนเล่าสิ
ก็คือพี่โชคเขามีมานานแล้ว
มีอะไร
กุมารทอง
พี่โชคมีกุมารทองเหรอ เหรอ เหรอ
หนูปั้นรูปมันอยู่
ฮะ หนูปั้นรูปมันอยู่หมายถึงเขามีกุมารทองแบบ ที่เป็นแบบ <laughs> จะถามยังไงดี
ดินน้ำมันดินน้ำมัน
อ๋อดินน้ำมัน
ที่เป็นแบบดินน้ำมันเพราะว่าหลานแม่หนู
ตกใจดูว่ามีองค์กุมารทอง
เพราะว่าป้ากวงรู้เปล่า
อะ จ้าจ้าจ้า
เพราะว่าหลานแม่หนูสอนปั้น
อ๋อมีตุ๊กตาปั้นดินน้ำมันกุมารทองแล้วเขาเลยแกล้งว่าอะไรนะ จะเรียกกุมารทองมา หลอกนัชชาเงี้ยเหรอเดี๋ยวพี่โชคที่หนูปั้นตุ๊กตากุมารทองแล้วก็บอกจะเรียกกุมารทองมาแกล้งนัชชาเนี่ยแล้วนัชชาก็กลัวหนูคิดว่ากุมารทองคืออะไร
ก็คือวิญญาณผีเด็กที่ตายไปแล้ว
อ๋อแล้วพี่โชครู้ป่ะรู้เหมือนกันแล้วคิดว่าจะเรียกกุมารทองมาทำอะไรนัชชา
หมาเอานิพาไปด้วย
เฮ้ย มาเอานัชชาไปด้วยเหรอแล้วนัชชากลัวเลยเหรอ
เชื่อ
แล้วทำไงอ่ะก็เลยเชื่อพี่โชคว่าไม่ดื้ออย่างเงี้ยเหรอ ก็คือจะหลอกเขาเมื่อไหร่จะแกล้งเมื่อไหร่เมื่อนัชชาดื้อป่ะเห็นไหมเนี่ยพี่โชคก็ไม่ทำน้องก่อนถ้าน้องไม่ไปทำเขาเอ้ยแต่ว่าป้ากวางก็ไม่ได้ทำอะไรพี่โชคนะทำไมพี่โชคถึงมาแกล้งป้ากวางกับพี่พิมพ์อ่ะไม่ใช่เท่านั้นนะวันก่อนที่เพื่อนพี่พิมพ์อ่ะกลับอ่ะ คือเพื่อนพี่พิมพ์มาเล่นน้ำกันไงแล้วป้ากวางลงไปส่งตอนประมาณ3 ทุ่มกว่าท่าเดิมเลยค่ะป๊าป๊าท่าเดิมค่ะท่านผู้ชมคือพี่โชคอยู่ตรงหน้าห้องเขาแล้วปิดไฟมืดตื้อๆอ่ะแล้วพี่อ่ะก็ตัวโตๆผู้ชายแหละเดินมาแล้วหันไปมองแวบหนึ่งแล้วมีสะดุ้งนิดนึงนะแม่เห็นพี่ก็แอบสะดุ้งเห็นว่าเออแล้วเขาก็หันไปมองอ๋อเหมือนเขาก็ดูอีกทีว่าเนี่ยเป็นพี่โชคเพราะว่าตอนที่เขามาเล่นกันพี่โชคก็วิ่งอยู่แถวเนี้ยเขาก็เลยรู้จักไงถ้าเขาไม่เห็นพี่โชคก่อนเขาคงสะดุ้งกว่านี้ใช่ป่ะว่าบ้านนี้มีเด็กด้วยเหรอ หนูตั้งใจแกล้งป่ะอันนั้นอะแล้วหนูไปยืนทำอะไร
หนูไปยืนดูว่ามีใครมาบ้าง
อ๋อเนี่ยจะมี excuse ตลอดมีเหตุผลตลอดไปยืนดูมีใครมาบ้าง
ไม่จริงที่จริงอ่ะไม่มีเหตุผลนะเขาโกหก
เขาอยากแกล้งเหรอ
ไม่ได้โกหกอยากรู้ว่ามีใครบ้าง
เอ้ย อย่า หยุด เดี๋ยวไม่อยากกินกัน โอ๊ยอะไรเนี่ย
Oh no. Oh no.
อย่า
Oh no, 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 no.
เดี๋ยว จะต้องปิดคลิปหรือยังไม่จะ อะไร นี่เขาดิ้นอยู่นะเขาดิ้น
ทำไมหนูไม่ได้ไปเรียนต่อยอ่ะ
เรียนต่อยจะเอามาทำอะไร
มาต่อยพี่โชว์คืออย่างเลย
ฮะ
เอามา ต่อยพี่โชว์คืออย่าง
แค่พอเหอะแค่นี้ก็ตีกันจะแย่อยู่แล้วอ่ะฮะแล้วเมื่อกี้ใครเริ่มก่อนละดูไม่ทันเลยอ่ะมันนัวมากเลยอ่ะ
นัชชาเริ่มก่อนนัชชายังไม่อยู่
เอา โอ้ยพี่โชคนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะเนี่ยตอนแรกเห็นหญิงไม่พูดนะ
ก็ไม่ชอบนิสัยไม่ดี
นะจ๊ะ เฮ้ยไม่เอาไม่ว่ากันสิไม่ว่ากันเป็นพี่น้องกันต้องรักกันใช่ไหมใช่ไหมพี่โชค เฮ้ยพี่โชคใช่สิใช่ ใช่ เป็นพี่น้องกันต้องรักกันใช่ไหมนะจ๊ะเดี๋ยวมานี่ก่อนโชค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 มานี่ก่อนเร็ว ป้ากวางไม่ได้ว่าอะไรมานี่เร็วเลยยังถ่ายคลิปไม่เสร็จเดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าของโชคอีกไงเร็วมานี่เร็วเอาอยู่มานี่เร็วไปแอบทำไมเล่า
น่ากลัว
ไปเป็นเครื่องดูดฝุ่นเหรอไปมุดอยู่ตรงนั้นน่ะเร็วๆมานี่เร็วเราเล่าเรื่องพี่โชคอีกอันหนึ่งอะที่แบบว่าโอ้โหเป็นวีรกรรมที่น่ากลัวมากก็คือว่าเขาไปติดดาดฟ้าใช่ป่ะวันนั้นเกิดอะไรขึ้นนะชายอยู่ในเหตุการณ์ไหนเล่าสิ
หนูกับพี่โชคออกไปเดินเล่นไง
ไปเล่นที่ดาดฟ้าใช่ไหม
และทีเนี้ยหนูเข้ามาก่อนแล้วพี่โชคยังไม่เข้าไงแล้วกงสงสัยไม่เห็นพี่โชคไงแล้วทีเนี้ยกงก็เลยล็อกไปเลย
คือจะเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะนัชชากับโชคไปเล่นกันที่ดาดฟ้าและอากงกับอาม่าก็ไปทำต้นไม้รดน้ำต้นไม้เขาก็เห็นแหละว่ามีเด็กเล่นกันอยู่มีนัชชากับโชคเล่นกันแล้วทีนี้อากงก็ลดมัวแต่รดน้ำแล้วอาม่าก็ลงมาก่อนแล้วอากงก็บอกว่าเห็นแล้วแหละว่ามีเด็กวิ่งลงไปก็นึกว่านัชชากับโชคออกประตูไปแล้วแล้วอากงรดเสร็จอากงก็เลยล็อกประตู ล็อกเลยปรากฏว่าเด็กที่ลงไปคือนัชชาคนเดียวใช่ป่ะเพราะว่านัชชาหิวก็เลยจะเนี่ยเขาหิวบ่อยเขาลงไปกินขนมส่วนโชคยังเล่นอยู่โชคก็เลยออกไม่ได้จนตอนนั้นมัน6 โมงมั้งจน2 ทุ่มอ่ะพี่สาเริ่มเอะใจว่าลูกหายไปไหนพี่สาบอกว่านัชชาโชคอยู่ไหนใช่ป่ะ
และพี่โชคไม่มีความเข้มแข็งเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ร้องไห้
โอ้ยเป็นตัวเองก็ร้องถูกขังดาดฟ้าคนเดียวแล้วมันค่อยๆมืดลงมืดจากสว่างค่อยๆมืดลงมืดลงใช่ไหมก็ต้องร้องเป็นธรรมดาแล้วนะ คือพี่สาก็บอกว่าเอ๊ะนัชชาโชคไปไหนนัชชาก็เลยนึกได้ว่าอ๋อเมื่อกี้เล่นนี่ก็ลืมพี่ไงเมื่อกี้เล่นกันที่ดาดฟ้าแล้วหนูหิวหนูเลยลงมาแต่พี่โชคยังไม่ลงมาแล้วบอกอ้าวแล้วทำไมพี่โชคไม่ลงมาไหนนัชชาขึ้นไปดูดีนัชชาเลยวิ่งขึ้นมาดู
วิ่งจูดขึ้นมาดูเลย
แล้วพี่โชคทำอะไรอยู่
นั่ นั่งมองประตูร้องไห้
นั่งมองประตูคือพี่โชคออกไม่ได้ไงเพราะว่าคือถามพี่โชคว่าแล้วพี่โชคคิดว่าจะยังไงดีพี่โชคบอกว่านั่งรออยู่ว่าเดี๋ยวจะมีคนน่ะเดินผ่านไปมาอย่างตรงห้องพี่พิมพ์อะไรเงี้ยพี่พิมพ์อาจจะเดินผ่านแล้วก็เรียกให้ช่วยใช่ไหมแต่ว่าวันนั้นดันเป็นวันที่พี่พิมพ์ไปดูหนังกลับดึกก็เลยไม่มีใครเห็นพี่สาวก็บอกมาเล่าให้ฟังอ่ะแล้วก็นับกันหูยติดอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าเนาะแล้วก็เลยช่วยนัชชาเป็นคนเปิดให้เหรอ
ใช่
อ๋อแล้วก็พามาหาแม่ อ๋อ พี่โชคเขาขยันเขาช่วยอากงทำอะไรบ้าง
พี่โชคอะทำงานเยอะกว่าหนู
เออใช่พี่โชคทำงานเยอะกว่าหนู
ตอนที่พี่เขากำลังเล่นน้ำพี่โชคก็เอาของพี่โชคก็เอาไม้ถูพื้นที่มันไว้ กรีดน้ำออกอะไปถู
รีดน้ำคือพี่โชคอ่ะช่วยอากงกวาดใบไม้เก็บขยะตัดกิ่งไม้เพราะว่าบางทีเนี่ยบางตำแหน่งอ่ะอากงเขาแก่แล้วด้วยเขาตัวโตกว่าเขาก็จะมุดไปตัดไม่ได้ใช่ไหมไปเติมดีแหละก็ให้โชคทำโชคทำได้หมดวันนั้นลุงอู่ให้ยกเก้าอี้ก็ยกมาคนเดียวเลย
ใช่ ใช่แบก
แล้วตอนที่น้ำล้นน่ะเขาก็เอาผ้าเอาไม้มาถูถูดันน้ำใช่ไหม
ใช่
ลูกบอลไปติดต้นไม้เขาก็ช่วยอาบอกป้ากวางบอกว่าพี่โชคลูกบอลติดตรงนั้นพี่โชคบอกเอาได้รีบปีนไปหยิบให้เลยเป็นเด็กดีจะตายใช้อะไรก็ทำช่วยหมดแม่สาบอกว่าไปหยิบตะกร้ามาไปหยิบนู่นนี่มาก็ทำหมดแล้วนะจ๊ะก็ทำแต่ว่าหนูเป็นผู้หญิงไงบอบบางมากเลยไม่กล้าใช้เยอะ
ไม่ทำอะไรเลย
พี่โชคแข็งแรงกว่าใช่ไหม
เพราะว่าพี่โชคเป็นแมน
เป็นแมน
หนูเป็นเกิร์ล
หนูเป็นโกพี่โชคเห็นไหมป้ากวางชมแล้ว <laughs> พี่โชคเป็น introvert อย่างรุนแรงตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไปง้อพี่โชคก่อนนะคะเขามีน้อยใจนิดนึงอ่ะนะจ๊ะมาปิดคลิปเร็วสวัสดีค่ะเดี๋ยวถ้ามีวีรกรรมอะไรจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ
ถ้ามีวีรกรรมอะไรจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย